อันยอง สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปสวนผักนะคะ ซึ่งแดดร้อนแรงมาก พอดีมีน้องแบบว่าแถวๆนี้นะคะ น้องหรือพี่ไม่รู้นะคะ มาเก็บผักถึงสวนเลยนะคะ คราวที่แล้วก็พาเพื่อนมาแบบ5คนน่ะทุกคน แต่ว่า <coughs> แม่อัดคลิปแล้วนะคะ แต่ว่าโทรศัพท์มันตกหาย เอ้ย ตกน้ำนะคะ ก็เลยไม่มีคลิปตกน้ำตอนไปเที่ยวหาหอยมรกตนะคะ ซึ่งคลิปแบบทั้งเก็บผักที่พี่ๆน้องๆเขามาเก็บผัก แล้วก็คลิปที่ ไปเก็บหอยไปเที่ยวกับพ่อบ้านก็คือไม่มีนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะหาวิธีกู้ข้อมูลในโทรศัพท์ที่แบบตกน้ำนะคะ ตอนนี้ก็ใช้ของพ่อบ้านไปก่อน ซึ่งมันไม่ค่อยชัด แต่ก็คือ มันไม่มีโทรศัพท์ใช้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือยังไม่อยากซื้อตอนนี้ ไม่อยากเสียตังค์นะคะ ก็เลยใช้ไปก่อนนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นคลิปแบบ เวียนหัวนิดนึง อาจจะไม่ค่อยแบบ smooth อะไรอย่างงี้นะคะ ต้องขออภัยนะคะ ทุกคนวันนี้ใส่หมวกของหมอโบนะคะ เพจคนรักช้างนะทุกคน กลับไทยก็ได้โอกาสแบบว่าอุดหนุนนะคะ ชอบดูน้องช้างมากๆเลยเนาะ คุณหมอที่แบบว่าเขาแบบว่าไปช่วยเหลือน้องช้างนะคะ โอ๊ย อากาศร้อนมาก เดี๋ยวให้ดูผักนะ นี่นะคะ อัปเดตแปลงผัก เบอร์ 13 ของแม่เองนะคะเนี่ย อันนี้ผักสลัดเกาหลีของพ่อบ้านนะคะ อุ้ย โตแล้ว กินแทบไม่ทันแล้วตอนนี้ เดี๋ยวจะเก็บ ไปใส่กล่องนะคะ ทุกคนผักอีตูดู ปลา อย่างงามเลยอ่ะ แล้วก็โหระพานะคะนี่ โหระพา สวยงามมากเป็นพุ่มเลย กะเพราปีนี้ปลูกเยอะ แต่ก็ไม่พอขายหรอกนะคะ ก็กินคือเก่า แต่ใบมันไม่สวยเลย มันทำไมมันเป็นแบบเนี้ย ต้องหายาอะไรมาพ่นนี่ ต้องแบบทำน้ำหมักอะไรมาพ่นนะคะ ทำไมแมลงเกาหลีชอบกินกะเพรา <laughs> กลิ่นมันฉุนขนาดนี้ แต่กะเพราแดงแมลงน่าจะไม่ชอบนะ กะเพราแดงก็มีนะคะ ตอนเย็นนี้ต้องจัดผัดกะเพราแล้วมั้ง จัดผัดกะเพราให้พ่อบ้านแล้วนะคะนี่ ปีนี้แตงกวาก็ไม่สวยทุกคน ทำไมมันสีเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้นะคะ เหมือนต้นมันไม่ค่อยสมบูรณ์เลย เนี่ยต้นมันไม่ค่อยแข็งแรง มะเขือล็อตแรกนะคะ เก็บก่อน ดึง ได้แล้วนี่นะคะมะเขือล็อตแรก ต้องใส่หมวกนะคะไม่งั้นร้อน เอาไปทำแบบแกงเผ็ดได้นะคะเนี่ย จริงๆแกงเผ็ดก็ต้องกินคนเดียวนะคะเพราะว่าพ่อบ้านไม่กินเดี๋ยวทำใส่ถุงไว้ แกงเขียวหวานเนาะ แกงเผ็ด ไม่มะเขือนี่มันต้องแกงเผ็ดถ้าสีเขียวถึงจะแกงเขียวหวานนะคะได้มาหนึ่งลูกจ้าเดี๋ยวตามหาก่อนนะคะเจอนี่อีกนะคะ2ลูก ปีนี้แบบ ออก กรุบกริบกรุบกริบ นี่พอได้ไป แกงเผ็ดนะคะ ลูกใหญ่นะแต่ว่าอยากกินแล้ว <laughs> เอาไปลองกินก่อน อันนี้ผักปรังนะคะของเวียดนามมันจะ หนาๆนะคะไม่แบบเล็กเหมือนบ้านเรานะคะ เอ้ยเลยนะ ขึ้นช่ายนะคะโอ้ยอันนี้สวยมากเลยอะบัตร บาซิลนะคะ ใบบาซิลเอาไปผัดขี้เมาเนาะอร่อย
โหระพาอาทิตย์หน้านะ
ได้เลย
ยังไม่ได้ทำ
ว่า ถ้าทำเมนูก็มาเก็บ
ถ้าเอาไปทำแล้วมันช้ำ
มันช้ำ พรุ่งนี้เหรอมี เมนู
มีเมนูแล้วแต่ว่าจะทำคืนนี้แต่หนูจะอัดไว้สัก2 วันอากาศมันร้อน
เอาไปก็คือต้องแกงเลย
ก็เนี่ยเอาไปเก็บแล้วหนูก็
ตัดไปโลด
ไม่เยอะหรอก ยังไม่ได้ใช้เลย ทำไม่เยอะหนูยังไม่เปิดออเดอร์ยังไม่มีเวลาเลยแม่เห็นไหม
ทำส่งแถวนี้เหรอเลยไง
แท็กเปด้วยแถวนี้ก็ส่งแล้วมีลูกค้าประจำ แต่ก็เพิ่งเปิด แล้วหนูจะได้เค็มแกงไก่ให้ลูกค้ามันเสีย
อ๋อถ้าเป็นใส่กะทิเปล่าหรือ
ใช่
ถ้าใส่กะทิมันเสีย
เป็นเอาไปดองของไว้ไงมันติดวันหยุด
เห็นที่เขาขายกันส่วนมากนะเขาจะฟรีซก่อนแล้วก็ส่งแต่ว่ามันอย่างว่าบางอย่างมันก็ไม่อร่อยนะถ้าฟรีซ
อันนี้หนูฟีดแต่ว่า
เหรอ
มันร้อนมากโอ๊ยเยอะแล้วแม่
<laughs>
หอมมาก
สวยเนาะ หอม กินกับก๋วยเตี๋ยวแซ่บก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวเรือ <laughs> แบบเป็นซองก็พอได้อยู่นะแบบแก้ขัดเนี่ย
ได้อยู่ได้ แบบนั้นก็อร่อย แต่ก็
สลัดไม่เอาเหรอ
เหลืออยู่ตั้งเยอะ
<laughs> เก็บผักแล้วก็มาแวะนั่นนะคะ <laughs> นั่งกินอะไรเย็นๆก่อนร้อนไม่ไหวทุกคนเดี๋ยวตอนเย็นค่อยไปเก็บแบบ ให้พ่อบ้านมาเก็บเองนะ เดี๋ยวจะทำค้างพริกด้วย ค้างมะเขืออะไรเงี้ย
ดีเหรอ อ้วนนะเนี่ย
<laughs> ไม่อ้วนหุ่นดี เกี่ยว
5 โมงกว่าๆ มันมี Wi-Fi ไหมแม่
หมดเร็วค่ะ เล็บดำ ไปเก็บผักเล็บดำ ค่ะวันนี้ได้เพื่อนใหม่แล้ว อยู่แถวๆนี้นะคะ
ใกล้บ้านเดี๋ยวมากวนบ่อยๆสวนผักแม่
ได้เลยเดี๋ยวนัดกันกินส้มตำนะคะ
ผักแม่ดับแนวแน่ รับรอง
มาได้เลยเพราะว่ากินไม่ทันผักค่ะ
อาทิตย์หน้าแคมปิ้งกัน
ส่งแขกกลับบ้านแล้วก็มาตัดผักนะตอนแรกว่า จะมาค่ำๆแต่ว่าขี้เกียจมาค่ะ ก็เลยจะเด็ดผักสลัด ไปให้พ่อบ้าน ไม่รู้ว่าพ่อบ้านเลิกกี่โมงอะไรเงี้ย เด็ดผักแล้วก็ไปรับเด็กๆพอดีเลยนะคะ โอ้ยอากาศร้อนมาก อากาศร้อนขาดไม่ได้เลยนะคะอันนี้ ชุ่มฉ่ำ เก็บสลัดเป็นอันดับแรกนะคะนี่ กินกับหมูย่างได้อยู่ เห็นเขาขายกันเขารวบแบบรวบอย่างนี้เลยทุกคนแล้วก็ดึง อย่างนี้เลยนะคะได้วิธีแบบว่าเก็บสลัดมาใหม่นะคะนั่นก็คือรวบแล้วก็ เห็น พี่เขาทำคลิปแบบ เก็บสลัดแบบนี้นะคะ <laughs> ง่ายมากดูดิ อุตส่าห์เก็บทีละใบ จริงๆเขาให้รวบแล้วก็ดึงลงนะคะนี่นะคะ ให้ดู นี่นะ รวบที่เราจะกินนะแล้วก็ดึงลงแบบนี้นะคะ <laughs> ง่ายมาก รวบตึงแล้วก็ดึงลงนะคะ รวบตึงแล้วก็ดึงลงแบบนี้ก็จะได้แบบ อันนี้ก็เหมือนกันทุกคนไม่ต้องเก็บทีละใบนะคะดึงแบบนี้เลย ง่าย ไปดูพี่ที่เขาแบบว่าเก็บสลัดขายนะคะ ทำงานเก็บสลัด ก็เลยได้วิธีเก็บผักมา เลือบรูดแล้วก็ดึง โคน โหระพาแล้วก็ผักอีตู ใบไอ้นี่บาซิลนะคะปะโถจริงๆยิ่งเด็ดมันยิ่งขึ้นนะดูดิใบสวยมาก หอมแบบว่าเอาไปแทนกะเพราได้เลยนะคะ เนี่ยยิ่งเด็ดมันยิ่งจะแตกขึ้นมานะคะ นี่ แค่ต้นเดียวก็คือ อิ่ม <laughs> ต้นเดียวก็ต้องอะไรแล้ว อยากกินผัดขี้เมาอ่ะทุกคน แต่ว่าทะเลไม่มีนะคะ เก็บไปเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาทำผัดขี้เมา จริงๆมันต้องเด็ดนะ ไม่เด็ดเดี๋ยวน้องเขาจะ อันนี้ แน่นเกินไป พอก่อนนะคะ กินไม่หมด แล้วก็โอ้กะเพราเก็บกะเพราก่อน กะเพราแดง ใช้มือเด็ดก็ได้นะ เพราะว่ากินเองไม่ได้ ตัดขายก็จะเด็ดแต่ยอดมันนะคะ แม่ก็อาจจะไม่ได้แบบขายแบบเป็นจริงเป็นจังนะคะ เพราะว่าน้องๆพี่ๆแถวนี้เขาก็มาเก็บถึงสวนนะคะ ก็เลยไม่ได้แบบส่งไปรษณีย์อะไรอย่างงี้เนาะ <laughs> เพราะว่าไม่มีเวลาไปส่งนะ กลัวไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย กะเพราแดงก็คือหอม เย็นนี้ผัดกะเพราต้องเข้าแล้วนะคะ อันนี้กะเพราขาวค่ะทุกคนดูดิ ยอดแบบสวยๆอวบๆเลย ตอนนี้กำลังแบบขึ้นเยอะเลยนะคะ เด็ดแค่ยอดมัน เด็ดแค่ยอดมันเท่านั้น แค่ต้นเดียวก็คือ พอแล้วนะคะ กำหนึ่ง เย็นนี้ผัดกะเพรานะคะ เมนู นี่นะคะ ได้เยอะมาก เดี๋ยวถุงเล็กนะคะ เจอใครแถวนี้จะเอาให้เขานะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะรับไหม เพราะว่ามันเยอะ เอาไปก็กินไม่หมด ใครผ่านมาเดี๋ยวจะ เอายื่นให้เขาดู <laughs> 두 개 가져가세요. 네. 저 여기 했어요. 아니요, 괜찮아요. 네. 저 나눠 먹어요. 네. <laughs> หัวเปียกหมดเลยนะคะ ยื่นให้เขาแล้วนะคะ ตอนแรกก็ไม่กล้าให้นะ พอเดินผ่านแล้วเขามองก็เลยถามเขาว่าเอาสลัดไหมนะคะ แต่ว่าแม่ไม่กล้าถ่ายหน้าเขานะ เพราะว่าคนเกาหลีเขาไม่ชอบให้ถ่ายอยู่แล้วนะคะ ก็ <laughs> ยื่นให้เขาเสร็จก็ขับรถบึ่งมาเลยนะคะ ดีนะที่เขารับนะ คนเกาหลีเนาะ ผักปลอดสารพิษค่ะ เขาก็บอกอุ้ยไม่มีเงินนะอะไรอย่างเงี้ยก็เอาไม่เป็นไรค่ะ แบ่งกันทานค่ะอย่างเงี้ยนะ นาโนมอกโกโยนะคะ นาโนมอกโกก็คือแบบแบ่งๆกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวไปแวะรับเด็กๆที่โรงเรียนนะคะ ร้อนมาก มาถึงก็ทำการแช่ผักนะคะ แช่น้ำเย็นๆนะคะ ให้เขาแบบ กรอบๆเนาะ เมื่อกี้เราเก็บมาก็คือ ผักมันร้อนนะคะ มันยังมีความร้อนอยู่ แช่น้ำเย็นๆไว้สัก นี่นะคะได้เยอะมากเลย นี่ค่ะ <laughs> ล้างแล้วก็เอาใส่กล่องใส่ตู้เย็นอยู่ได้เป็นเกือบเดือนเลยนะคะ ทุกคนถ้าใครไม่มีแบบว่า กล่องแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้ถุงซิปล็อกได้เนาะอันนี้ก็อยู่ได้นานเหมือนกัน แต่ก็จะอยู่นานไม่เท่ากับ ไอ้นี่เนาะส่วนมากแม่จะเอาไว้แบบสำหรับกิน 2-3 วันอะไรเงี้ย ก็จะใส่ใน ถุงซิปล็อกแบบนี้นะคะ แช่ตู้เย็นไว้ก็มันก็จะเย็นฉ่ำๆกรอบๆเลยนะคะ ก็จะทำการ ล้างค่ะล้าง ขออนุญาตล้างก่อนนะคะ อันนี้เป็นหม้อหุงข้าวเก่านะคะ เอาไว้ทำอาหารนะทุกคน ไม่ได้แบบว่า <coughs> เอาหุงข้าวนะคะ หม้อหุงข้าวซื้อใหม่แล้ว แต่ก็ยังไม่ทิ้งนะคะ เราก็จะใส่ อันนี้ที่แม่เอาไปขายเนาะคราวที่แล้วนะคะ มันจะมี2ถุง มันสามารถแบ่งได้2ครั้งนะคะ มันก็จะมีถุงแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วที่เราต้องเตรียมก็คือมีกระเทียมผักต่างๆนะคะ ต้นหอมอะไรอย่างเงี้ยนะ ใครมีไอ้นี่ก็ใส่ได้นะคะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ ไก่แบบพอดีพอดีหม้อนะคะ ไก่แบบไม่ใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยนะ ตัวละ 2-3 พันวอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบนี้เนาะจะสวยกว่า อี เนาะ ประมาณนี้ ใส่เกลือ1ช้อนนะคะ ถ้าเป็นจริงๆอ่ะแทบจะไม่ต้องใส่อะไรเลยนะคะ ใส่แค่เกลือก็อร่อยแล้ว แต่ว่า เรามันสไตล์แบบคนไทยอ่ะเนาะ ก็จะใส่ผงปรุงรสหรือว่าซุปก้อนลงไปนะคะ แม่จะใส่ซุปก้อนลงไป ซุปก้อนรสไก่ ลงไปนะคะ ใส่แค่ก้อนเดียวเพราะว่าไก่มันตัวน้อย ใครชอบเยอะก็ ใส่เยอะได้นะคะ นี่ เดี๋ยวจะใส่น้ำอีกหน่อย น้อยไปเพราะว่ามันต้องตุ๋นนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวน้ำมันจะฟูขึ้นมานี่นะคะ มันหนึ่งจิ้มได้เลย แล้วก็กดชีจ้า เช็ดหน่อยนะคะ เครื่องมันเก่าและไม่ค่อยได้ใช้งาน <laughs> วันไหนที่แบบจะต้มไก่หรือว่าตุ๋นอะไรนะคะถึงจะ เอาออกมาใช้เนาะ เรียบร้อยนะคะ ไก่ ต้มสมุนไพรอู้ ปาด น้ำแห้งมากทุกคนต้องเติมน้ำไปหน่อยหนึ่งนะคะ ก็จะ เทไก่ลงไปเลยนะคะ เพราะว่าใช้ไอ้นี่ไม่ได้มันเปื่อยมากทุกคน นะ เมื่อกี้แม่เพิ่มน้ำลงไปนะ นี่เราก็จะได้ไก่ต้ม สมุนไพรแบบเหมือนที่เขาขายในร้านในมาร์ทเลยนะคะ
엄마 아빠 팔리게 됐어요.
อ๋อ
아까 팔리게 됐어요.
แล้วก็จะใส่ต้นหอมอะไรอย่างเงี้ยลงไปนะคะ จริงๆมันต้องใส่แบบว่า พุชชูนะเราไม่มีแค่นี้เราทุกคนเหมือนที่เขาขายในร้านไหม เหมือนเป๊ะเลยเนาะ นี่ค่ะ ก็ เดี๋ยวเสิร์ฟแล้วก็จะให้มันร้อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนอันนี้เป็นกิมจิอันนี้นะคะเขาเรียกว่าอะไร <laughs> กิมจิแตงกวานะคะ แตงกวาแล้วก็ เอาแช่น้ำเกลือก่อน พริกก็ง่ายๆนะคะใส่แค่พริกป่น กระเทียมสับ พริกป่นกระเทียมสับ น้ำปลาซอสถั่วเหลืองแล้วก็น้ำเชื่อมเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มือเปียกมันไม่ยาก ใส่ข้างเดียวพอแล้วนี่นะคะ ก็คลุกเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมด้วยนะคะและแตงกวาเราก็ต้องตัด ที่มันแบบตรงกลางนี้ออกนะเพราะว่าไม่งั้นน้ำมันจะเยอะแล้วมันจะทำให้ แบบ เปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะแบบรสชาติแปลกๆเนาะ ก็ใส่หัวหอมลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใส่ผงนัวลงไปด้วยนะคะแซ่บ ใส่กระปุกไว้กินหลายวันเลย แตงกวาก็คือ หั่นแล้วแช่น้ำเกลือก่อนนะคะให้มันแบบ ให้น้ำเกลือซึมเข้าไปแล้วมันก็จะแบบ นิ่มๆนิดนึงนะคะ ใส่กระปุกไว้ ชิมก่อน แซ่บมาก โอ้ my god ใส่กระปุกไว้นะคะ โรยงานิดนึง ชอบกินนะคะ ชอบกินงา ส่วนหนึ่งใส่กระปุก ส่วนหนึ่งก็ใส่ถ้วยกินนะคะ แซ่บมาก ถ้ามีแครอทใส่แครอทฝอยลงไปด้วยนะ แม่ใส่แต่หัวไชเท้า เอ้ย หัวหอมนะคะนี่
위에 창문에서 놀아 이렇게 나와 있어.
อุ้ยก็มอกบมาเขียนซะนะ
우와, 오이 김치네.
นี่นะคะ เราก็จะได้กิมจิแตงกวาไว้กิน กินได้ประมาณแบบ โอ้ย ไม่ถึงอาทิตย์ละมั้งพ่อบ้านนะคะ กินกับข้าวนะ คล้ายๆส้มตำนะคน คล้ายๆส้มตำเลยนะคะ แซ่บ ใส่ตู้เย็นมันก็จะกรอบๆ ค่อยๆ
정품
이런 있는 사람.
이
이것어, 안 익었어.
이겼어요.
ใส่กระเทียมไปก่อน
엄마,
เดี๋ยวเด็กๆมันจะฉุนนะคะ
만졌어요.
เดี๋ยวเด็กๆจะของเราขอ
엄마, 만졌어요.
ก็ใส่พริกลงไป ใส่กะเพราลงไปนิดนึงก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวแม่ใส่เพิ่มเลย จากนั้นก็หมูค่ะ ใส่ไปหมดเลย เหลือก็จะเอาเก็บไปกินนะคะ ก็ทำการปรุงนะคะ ปรุงผงปรุงรส ใช้ของฟ้าไทยนะคะของแม่ ก็ถั่วเหลือง ซอสหอย ซีอิ๊วดำหวาน ซีอิ๊วดำแบบสีเหลืองนิดนึงเพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็น้ำตาลหญ้าหวาน เสร็จแล้วก็ผัด ให้มันแบบแห้งๆเลย หมูมันแบบว่าแช่ฟรีซมันก็จะแบบอมน้ำนะคะ ต้องผัดให้มันแห้งๆหน่อย ชอบกินต้นหอมหัวหอมนะเข้าบ้าน ปลูกเองนะคะ ใส่เยอะแค่ไหนก็ได้ <laughs> ค่ะไก่ต้มแต่ว่าอยากกินผัดกะเพรานะคะ <laughs> อันนี้ให้พ่อบ้านกับเด็กๆกิน เพราะว่าโซจุนชอบกินที่มันมีน้ำเนาะ แล้วก็ยำนี่นะคะ กิมจิแตงกวา กิมจิพ่อบ้าน
고기도.
네.
다리 그 딱딱해. 가 슴살 그 근육 많은데
이거는 이거 못 뜯어.
가 슴살 먹으면. 소준 국물 같이 마시는데. 국물 밥 말하면 맛있어.
저거 뭐?
엄마,
<clears throat>
엄마?
응?
그런데요,
응.
제가 실수로 노트북 만졌어요.
핸드폰 꺼버려. 컴퓨터 이 제
나 중에 해.
컴퓨터 주지 마.
네? 아, 다음엔 그러지 않을게요.
너 학교에 배워야지.
그런데요, 저 노트북 만졌어요.
ใส่กะเพราแบบจุกๆนะคะ ปลูกเองเนาะ
바가바 맛있어.
엄청 매워.
썼어요.
응?
กะเพรา맛있 어.
그랬 어.
맛있어?
응, 그래, 가.
<laughs> ไม่ได้พูดคำนี้นานมากเลยนะ ลืม 소금 있다.
나 이거 가슴살은
음.
국물이랑 해서 밥이랑 같이 말아서 먹는 거야.
음.
잘 튀겨서.
강주 어딨어? นี่นะจ๊ะไก่ชิมเนื้อไก่ก่อน ไม่ค่อยมีคนชอบอกไก่นะคะ มันแข็ง นี่นะคะ ไก่น้อยแต่ไม่น้อยนะ เจมาซุกิมจิแตงกวา อุยคิมชีแซ่บ홍준 닭 먹어. 닭 그 먹으면 그거 근육 많이 나오는데.
네, 먹을래.
먹어봐. 아빠 줘. 진짜 맛있어. 먹어봐. <clears throat> 먹으면 근육 많아. 조금 먹어야지. เมนูที่ทำง่ายนะคะ ชิมก่อนพ่อบ้านกินจะหมดจานแล้ว นั่งดูพ่อบ้านกิน นี่นะคะกะเพราแบบแห้งๆ นี่นะคะกะเพราแบบแห้งๆ กรอบไข่ต้องกินกับแม็กกี้
엄마.
응?
조금 넣어 많이เฉาะไข่แดง
됐어.
นี่นะคะ ไข่เยิ้มๆ ไข่ดาวเยิ้มๆอุ้ยตก
이거 먹고 싶은데 먹으면 되지.
<clears throat> 여기 찍찍찍. 한번 해줄게. 조금 넣어야 돼. 자, 이거 한 방, 두 방.กะเพราเผ็ดอยู่นะว่าไป ทั้งพริกแห้งพริกสดหอมจังนะกิมจิแตงกวา ใช้หม้อหุงข้าวก็นุ่มนะคะดู ไก่เกาหลีสุกไว คนเกาหลีเขากินแบบสุขภาพนะจิ้มเกลือ 강준, 다 먹었어? 조금 먹었는데.
못 들어, 아무리.